ลือสนั่นพลอยเฌอมาลย์ คลอดีน เลิกกันแล้วถูกโยงคบโต้งทูพีค่ะ เรียกได้ว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยได้เห็นทั้งคู่อัพรูปคู่กันให้เห็นสำหรับนางเอกสาวสวยแซ่บอย่างพลอยเฌอมาลย์ บุญยศักดิ์กับคลอดีนอทิตยา เคลก นักแสดงรุ่นน้องที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์รูปคู่ครบรอบสองปี เมื่อช่วงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้ว แต่จู่ๆคลอดีนก็ตั้งค่าอินสตาแกรมเป็น ไพรเวท และทั้งคู่ก็ไม่ได้ลงภาพคู่มาพักใหญ่จนแฟนคลับจับผิดสังเกต ต่อมาทางเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์ข้อความมีนัยยะว่า สมมุตินะ บอกว่าสมมุติ นางเอกหน้ามั่น เขากับกิ๊กกับนักร้องแรปเปอร์ พวกติดไหม แต่ฉันติดนะ รักของฉันนั่น ล่าสุดอุตส่าห์โสดมาเกือบครึ่งปี เขาต้องมาเป็นของเราเท่านั้น มั่นใจแค่เพื่อนพอค่ะ เพราะนางเอกเพื่อนเยอะแล้ว แต่จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ